สวัสดีครับชาวเดสเกมท่านอยู่ผม gongza ครับไว้ในเกม Overwatch 2กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพูดถึง skin ของ Overwatch League ของตัวละครที่เรียกว่าเป็นตัวละครใหม่เลยก็ว่าได้สำหรับรามาตาครับ ตอนนี้มีแจกแล้วด้วย รวมไปถึง League Token และก็ในส่วนของข้าม tier หรือว่าข้ามเลเวลใน Battle Pass นั่นเองครับ ที่รับยังไงจะดูตอนไหนก็อย่าลืมกดไลค์กด sub แชร์ครับเป็นกำลังใจ gongza ด้วยนะครับผม และก่อนที่จะรับชมคลิปครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ ผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ เปิดให้บริการมากกว่า 3 ปี สะดวกปลอดภัยแน่นอนครับ โดย Termcodegame นะครับ รับเติมเกม Overwatch 2 ด้วยนะครับ โดยจะมีโปรโมชั่นให้เลือกทั้ง 2 แบบนะครับ แบบ 1 คือ ID และ Password และแบบที่ 2 แค่ UID เท่านั้นครับ โดยไม่ต้องให้รหัสผ่านนะ บอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองแน่นอนครับ และนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับ ไม่ว่าจะเป็น ROV Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับ และฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ อย่าลืมใช้บริการกันนะครับ โดยในส่วนของครั้งนี้ครับ Overwatch League Mid Season Madness ครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครั้งที่มีการแจกในส่วนของ skin อีกแล้ว ซึ่งบอกไว้ก่อนอันนี้จะต้องรับผ่านทาง YouTube เท่านั้นนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็อย่าลืมไปเชื่อมบัญชีของ YouTube ด้วยนะครับ ผมก็ถ้าเกิดเชื่อมแล้วก็จะขึ้นตามภาพนี้นะ ซึ่งต้องใช้ในส่วนของบัญชีส่วนตัวนะครับ ไม่ใช่บัญชีแบรนด์นะ อย่างช่องผมก็คือใช้บัญชี BadnessGamer ไม่ได้ต้องใช้บัญชีส่วนตัวนะครับผม ซึ่งพอเชื่อมแล้วนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ช่อง YouTube Overwatch League ได้เลยนะครับ ซึ่งวันที่ผมลงคลิปหรือตอนที่ผมลงคลิปเนี่ยกำลังมี live stream อยู่ด้วยครับ ใครที่อยากได้ skin ฟรีๆ ก็สามารถไปเปิดดูทิ้งไว้ได้เลยครับ โดยของที่ได้นะครับก็จะมีหลายอย่างด้วยกันนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ครบ 2 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง 6 ชั่วโมง แล้วก็ 8 ชั่วโมงครับ ครบ 2 ชั่วโมงนะครับจะได้การ์ดหลังชื่อ Mid Season Madness ครับ มันคืออันนี้นั่นเองนะครับนี่ฮะ Mid Season Madness จะได้เป็นหลังชื่อแบบนี้ครับ อย่างที่ 2 ครับ ครบ 4 ชั่วโมงจะได้สเปรย์ของแฮมมอนครับ ซึ่งผมหาไม่เจอไม่เป็นไรครับ อย่างต่อไปครับ skin ทีมเหย้าทีมเยือน Overwatch League ของรามัตราครับ ก็จะมีได้ถึง 2 skin เลยนะก็คือ skin นี้ครับ ทีมเหย้ากับทีมเยือนนะครับ ก็จะเป็นสีโทนส้มขาวเนาะ ส้มขาวเทานะครับ แบบนี้เลยนะ และครบ 8 ชั่วโมงครับ จะได้ในส่วนของสเปรย์คิมจิสแลบครับ และสำหรับคนที่ดูนะครับ จะได้รับ 5 League Token ต่อ 1 ชั่วโมงครับ และรับในส่วนของข้าม tier 2 ชั่วโมงต่อ1เลเวลนั่นเองครับผม ซึ่ง League Token ไว้ซื้ออะไรก็คือซื้อของพวกนี้นั่นเองนะครับผมประมาณนี้ครับ และ skin มาค่อนข้างไวนะครับคือผมดูครบวันแรกเนี่ย 8 ชั่วโมงคือได้เลย ซึ่งในส่วนของรอบนี้จะมีทั้งหมด 3 วันด้วยกัน ซึ่งวันแรกมันผ่านไปแล้ว ซึ่งคลิปผมเนี่ยน่าจะลงวันที่ 2 นะครับ ก็ day 2 แล้วก็ final นะ ก็คือดูหลักให้ครบในส่วนของ 10 ชั่วโมงแหละ ก็คือจะได้ครบทุกอย่างนะครับ ซึ่งถ้ายิ่งดูครบดูเกินอีกก็ได้ League Token เพิ่ม ก็คือ 10 ชั่วโมงได้ของทุกอย่าง แล้วหลังจากนั้นก็คือ 1 ชั่วโมงก็คือได้ 5 League Token นะครับ ก็สำหรับใครที่เป็นสายฟรี หรือว่าแบบชอบดูอยู่แล้วก็สามารถรับในส่วนของ League Token ฟรีๆกันได้ ก็เป็นอะไรที่ดีนะโดยส่วนตัวมาครับรัมมัตราก็เป็นหนึ่งตัวที่ผมว่า เก่งนะ แล้วก็ยังเห็นเล่นในการแข่งขันอยู่เยอะพอสมควรครับสำหรับมาตาครับ แล้วซิมเขาจะไม่เปิด teleport เหรอ เดินอย่างนี้เลยเหรอ ได้ skin ก็สวยอยู่นะ จริงๆแล้วมาตาก็เป็นหนึ่งตัวที่ผมว่า skin ก็ยังไม่เยอะเนาะด้วยความเป็นตัวละครใหม่นะครับ แต่มี skin ฟรีมาก็ดีฮะ ดีเลยจ้า ดีเลยจ้า ฮันโซอ่ะ ตายไป ต่อย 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 ต่อยโอเคสวยมาก โอเคครับ เจอตัวเดียวนี่แรมมาตาบอกเลยว่า ถ้าวัดกับไม่ใช่แท้งนะ 1-1แทบจะชนะทุกตัวนะ จริง เป็นตัวละครที่ค่อนข้างเก่งมากนะครับ ถ้าศัตรูแบบไอ้นี่หน่อยนะ บอกเลยว่าแป๊บเดียวหายฮะ โอเคครับ ไม่เป็นไร ไม่รีบ ไม่รีบครับ ยิงไปฮะ มาใช้นี่หมดแล้วฮะ ใช้นี่หมดแล้ว รอก่อน รอก่อน เอาลืมกดนะโทษที <laughs> ลืมกดแปลงร่างฮะนี่ผมก็ไม่ค่อยเล่นแรมเท่าไหร่ด้วย นี่มันก็เป็นตัวละครที่โหดนะ แต่ว่านั่นแหละ มันก็ทุกตัวละครแหละ แทงมันก็ต้อง support ก็ต้องดีนิดนึงอ่ะ ด้วยความที่เราตัวละครใหญ่นะ เราก็จะโดนยิงได้ง่ายๆนะ เฮ้ย ไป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 โว้ Hero Never Die ต่อยไป จะเซิร์ฟกับเพื่อน ไปเลยครับ suffer ไปฮะ รับ damage ไม่ไหว โอ้โห damage มันแรงจัดว่ะ suffer ได้แต่ว่าไปต่อไม่ได้ครับ แล้วยูจินต่อ โอ้เขาซ่อนเซิร์กด้วย โอ้โหงี้สบาย ไม่ต้องคิดเยอะนะครับ <laughs> ไม่ต้องคิดเยอะ อันนี้ไม่ต้องคิดเยอะ โอเค กดไปเลยก็กดไป ต่อยต่อยต่อย ตายไปหนึ่งแล้ว ตายไปหนึ่งแล้ว โอ้โหเซน ผมจะเอาเซนให้ตายเมื่อกี้เพื่อชุบขอบคุณมาก clear area ไปได้แน่นอน ตายเถอะเพื่อน โอเค <laughs> โอเค เรียบร้อย เพื่อนเราลุยอย่างนั้นเลยเหรอ ใจเย็นครับ ใจเย็น บอกตัวเองนี่แหละ บอกตัวเองไม่ต้อง ไม่ต้อง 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 ถอยก่อน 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 โอเคครับ โอเค โอเค ถอยก่อน ถอยก่อน อ๋อ เกนจิกับตายน่ะ โอเคครับ ไม่ต้องเกนจิไม่ต้องไป ไม่ต้องเกนจิ ต่อย ต่อยอัดไป ต่อยอัดไป Mage ว่ะ เราก็มี mage เหมือนกัน ฝั่งนู้นน่าจะใช้ไอ้นี่ไหมอะ แล้วยูจิน โอ้โหนาโน ผมมี ultimate แต่โหสวยสวยจัดชิว คือต้องบอกก่อนว่ามีริปเปอร์ถ้าเขาได้ยิงนะก็บอกเลยว่า damage ค่อนข้างแรงนะครับ คือน่าจะมีในส่วนของ Transcendence แหละนะครับ fight ต่อไปเพราะเขายังไม่ปล่อยเลย อยู่กับวันนี้คุณเอ้ย ดีครับ ผ่านละ ไม่เป็นไรผมทำ damage ได้เรื่อย <laughs> พัดไปเลยครับ very good very good Let's go ลุยกันต่อกับ skin League สุดสวย แต่ผมชอบนะผมว่าตอนนี้รู้สึกว่าหลาย ๆ อย่างมันมาไวขึ้นนะ ถ้าเทียบกับ ช่วงแรก ๆ จะได้ไหม ใครที่ทัน Overwatch 2 แรก ๆอะที่แบบ มี Overwatch League อะแล้วเขาแบบ <laughs> อะไรเขาบอกเฮ้ย ไม่ skin จะมา ตอนนี้มาไวมากคือผมดูครบ8ชั่วโมงปุ๊บมาเลยนะครับถือเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะครับ เอา สวยฮะไม่ลงไม่ลงไม่ลงเอาต่อยทะลุโล่ได้นะเพื่อนนะ รับไปก่อนรับไปก่อน รับเละรับเละอันนี้รับเละอันนี้รับเละอยู่ รับเละอยู่รับเละอยู่โอเคถอยก่อนไม่รีบไม่รีบไม่รีบ เอาแล้วมาคนเดียวอย่างนี้สบายใจละฮะยิงไปเลยฮะโอเคครับ Soldier เหรอมา ยิงเป็น Soldier เลยครับนี่มา อะไรอะ อะไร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  มา ต่อยต่อยต่อย เป็นการวัดกับ support ว่ะ support มาสู้กับแท้งฮะมา อันนี้ดีอยู่ดีอยู่ฮะ support สู้กับแท้ง สวยมากฮะ ต่อยครับ Rocket Barrage ด้วยสวยมาก เฟดไปไหนอะครับไปไหนอะ กระแทกหน้าไปหนึ่งทีสวยงามมาก ยิงกันไปหน้าบ้าน <laughs> ก็เป็นตัวที่ทำ damage ได้แรงมากจริงนะ support เอ้ยไม่ใช่ support tank ตัวนี้อันนี้ยอมรับฮะ damage ต่อเนื่องมากยิ่งทีม sup ดีฮะแล้วตัวมันผมว่ามันฮิวไม่ยากตัวมันใหญ่ ฟาลา อ๋อเดินมาให้ยิงก็ดีดิครับชอบเลย มาเลยครับ มีตัวลงมาอย่างนี้ชอบเลยฮะต้องหนีครับ อะไรไปไหนไปไหนอะ สวยมากฮะ mage เดียว2 ultimate ไม่เป็นไร2 ultimate โอเคครับ2 ultimate แล้วเคลียร์ fight ได้นี่คือ เห็นผมบอกแค่2 ultimate นี่คือคุ้มค่าละ ยิงไปบุรฟาลาบินมาไม่มี support มาอย่างนี้ เรายิงกันหน้าบ้านเลยวะเฮ้ย เมดเลยครับ สวยมาก ฟีดดอนมูฟใส่ไปฮะ จริงๆก็ดันมาแล้วยิงอัดหน้าไปละกันครับผมยิงไปก่อน ปลาไหลมอเลป่ะ มาจะโดนดันไปไหนอะ อะไรอะไรอะไรมา วัดกันตรงนี้แหละมายิงมาเปล่าก็ได้ครับผมเรียบร้อย จบว่ะเอ้ย ดูเดือดไงได้ skin League มาแล้วมันจะเล่นดีขึ้นครับทุกคนใช่ไหม สุดยอด <laughs> damage 9,000ครับดูเดือดจัด โง่ skin สวยนะเอาเรื่องนะ สุดยอดฟาราเราก็สุดจริงเหมือนกันนะครับนั่นเป็นช็อตที่ไปบินยิงอ่ะใช่ไหม อ๋อช็อตนี้เลยฮะครับนี่เลย Justice Grade for Bob ครับสวยมากฮะโอ้โหสุดยอดแล้วผมก็ไล่ต่อจนตาย สวยสวยครับผมก็เรียกได้ว่ามี skin แจกด้วยนะครับได้ของได้ league token คือเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ผมว่าคุ้มค่ามากสำหรับคนที่เล่น Overwatch นะก็อย่าลืมไปดูกันนะครับผมลงคลิปก็น่าจะมี stream อยู่นะครับก็ไปดูกันได้ในส่วนของ ในส่วน YouTube Overwatch League นะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจ gongza ในผมสวัสดีเอาไว้เช่นครับ สวัสดีครับ